ห้องหัวโตยอ่ะ แม่ก็ไม่ถึงคนเดียวของแม่
สวัสดีค่ะ นี่คือ Socialcam ของน้องเจนนี่สาวแฟนคลับนะคะ ประจำวันที่10เท่าไหร่คะวันนี้คะ
10 ตุลา
<coughs> วันนี้ 15 สิงหาตุลาคมนะคะ เป็นวันนี้เจนนี่มี Socialcam เป็นของตัวเองนะคะสำหรับชาวแฟนคลับโดยเฉพาะ โดยไม่ต้องอาศัย Socialcam ของป้านะคะ วันนี้เจนนี่ตื่นมาแต่เช้าอารมณ์ดีค่ะ วันนี้กินขนมขาไก่มาทั้งวันเลย กินขาไก่เป็นอาหารเช้า ขนมขาไก่ ตอนนี้ชีกำลังจะทานมันแก้วนะคะ เจนนี่คะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเจนนี่ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีแฟนคลับหน่อยค่ะ เจนนี่สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานให้แฟนคลับหน่อยค่ะ เจนนี่ยิ้มหวานให้แฟนคลับหน่อยค่ะ เจนนี่ตอนนี้ไม่ค่อยน่ารักเลย เมื่อกี้ยังน่ารักอยู่เลยนะคะ เจนนี่เร็ว อันนี้ Socialcam ของน้องเจนนี่คนเดียวเลยนะคะสำหรับชาวแฟนคลับโดยเฉพาะเลย ยิ้มหวานค่ะ
มีสาหร่ายวะ
ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ เจนนี่ทานนมเองนะคะ บ๊ายบายแฟนคลับของเจนนี่หน่อยค่ะ บ๊ายบายสิคะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ ส่งจูบให้แฟนคลับด้วยค่ะ ค่ะ